สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีมือ RPG ฮามาสที่ประจำการอยู่ในตึกสูงที่กำลังเตรียม RPG จะยิงใส่ทหารอิสราเอลแต่แล้วชะตาขาดถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีสวนกลับดับสยองและล้างแค้นให้เพื่อนกองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มตำแหน่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งปลิดชีพฮามาสจำนวนมากและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมากและพบฮามาสยังเหิมปล่อยคลิปวิดีโอยิงจรวด RPG ใส่รถถังยานเกราะอิสราเอลต้องระวังไว้ให้ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับตามไล่ล่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะมือ RPG ฮามาสนะครับที่เมื่อไม่นานนี้มีมือ RPG ฮามาสนั้นสามารถปลิดชีพนักรบอิสราเอลดับได้ถึง ยี่สิบสี่ คนเลยนะครับพี่น้องที่เป็นโศกนาฏกรรมนะครับที่มือ RPG ของฮามาสนั้นได้ยิงจรวด RPG ใส่รถถังของอิสราเอลแล้วทำให้บริเวณนั้นนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้ติดตั้งระเบิดแสวงเครื่องไว้ในอาคารฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสนะครับแต่แล้วก็ถูกมือ RPG ของฮามาสยิงใส่จนทำให้ตึกอาคารดังกล่าวระเบิดขึ้นนะครับและถล่มมาใส่เหล่าทหารอิสราเอลจนทำให้ดับไปถึง ยี่สิบเอ็ด นายนะครับรวมถึงที่ดับในวันเดียวกันอีกสามนายเป็น ยี่สิบสี่ นายในเหตุการณ์นั้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้สแกนหามือ RPG ให้ละเอียดถี่ถ้วนที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้มาปลิดชีพทหารอิสราเอลที่เป็นบทเรียนในเหตุการณ์ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับและงานนี้ก็ได้ตรวจจับภาพเห็นมือ RPG ของฮามาสประจำการอยู่ที่ตึกนะครับจึงได้โจมตีซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งเลยนะครับโดยไม่ลังเลด้วยน้ำมือของจรวดที่ยิงจากกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งเลยครับจะส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีบริเวณหัวของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่ประจำการอยู่ในตึกต่างๆที่กำลังจะยิง RPG ใส่ทหารอิสราเอลนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีด้วยอาวุธหนักแบบนี้ดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในพื้นที่ฉนวนกาซาจำนวนมากเลยนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งก็มีแต่คลิปแรงๆนะครับไม่รู้ว่าแอดมินจะลงได้หรือไม่นะครับถ้าลงได้ท่านผู้ชมก็จะเห็นคลิปนี้นะครับถ้าลงไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube ก็จะเห็นได้ว่ากองทัพอิสราเอลก็เน้นการโจมตีมือ RPG ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยกับในไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับที่ต้องสังเวยชีวิตทหารกล้าอิสราเอลให้กับน้ำมือ RPG ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้มือ RPG ฮามาสต้องดับเกลื่อนดับสยองต่อไปจำนวนมากแน่นอนนะครับจากการที่มาทำไม่ดีกับประเทศอิสราเอลก่อนนะครับมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก มาแบบนั้นงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มาตามกวาดล้างให้สาสมให้สิ้นซากต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะแลกด้วยชีวิตทหารอิสราเอลก็ตามนะครับแต่เพื่อปกป้องประชาชนชาวอิสราเอลปกป้องประเทศอิสราเอลหรือกำจัดภัยคุกคามของประเทศอิสราเอลก็จะต้องพร้อมสละชีวิตแบบนี้นะครับเพื่อปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองชีวิตประชาชนของชาวอิสราเอลเองนะครับไม่ให้ต้องมาสังเวยชีวิตจากความโหดร้ายป่าเถื่อนของฮามาสงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มาล้างแค้นให้กับชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยนะครับที่ถูกปลิดชีพด้วยความโหดร้ายของฮามาสทำให้ฮามาสดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยจำนวนมากในฉนวนกาซาต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลล้างแค้นให้เพื่อนก็ว่าได้นะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นได้ระเบิดทำลายบริเวณฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสนะครับที่เป็นสถานที่ที่มีทหารอิสราเอลนะครับถูกปลิดชีพในคราวเดียว ยี่สิบเอ็ด นายด้วยมือของมือ RPG ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับงานนี้พอกองทัพอิสราเอลตั้งหลักได้นะครับก็มากวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณนั้นและสามารถปลิดชีพได้หลายคนด้วยกันนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ประจำการอยู่ในบริเวณดังกล่าวและนำมาด้วยการวางระเบิดครั้งใหม่นะครับเพื่อทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินและตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณดังกล่าวนะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้มาซุ่มโจมตีใช้เป็นแหล่งกบดานต่อการโจมตีใส่ทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและถือว่าเป็นการล้างแค้นให้เพื่อนทหารของทหารอิสราเอลด้วยนะครับที่ต้องสังเวยชีวิตเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองจากน้ำมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลมาปลิดชีพทหารอิสราเอลนะครับงานนี้เพื่อนทหารอิสราเอลที่ยังมีชีวิตอยู่หลายคนก็ได้ทำลายฐานที่มั่นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตรงนี้นะครับไม่ให้ใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปและคาดว่าส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปรายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลจำนวนมากแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกด้านก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการภาคพื้นดินกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับปลิดชีพฮามาสและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมากโดยกองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้ว่ากองพลที่ เก้าสิบแปด ของกองทัพอิสราเอลยังคงโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองคานยูนิสอย่างต่อเนื่องสังหารเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสไปหลายสิบคนในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ และกองพลล่มได้บุกโจมตีพื้นที่ของกลุ่มฮามาสหลายแห่งทั้งในย่านอันอามัดของเมืองคานยูนิสนะครับซึ่งระหว่างนั้นกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าทหารอิสราเอลนั้นได้กำจัดผู้ก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากด้วยการยิงสไนเปอร์และทำลายโครงสร้างพื้นฐานและอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่แห่งดังกล่าวนะครับ และท่ามกลางการโจมตีมีครั้งหนึ่งนะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นกล่าวว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประมาณสี่คนกำลังเคลื่อนไหว เคลื่อนตัวเข้ามาหากองทหารอิสราเอลนะครับ ก่อนที่จะถูกกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีใส่ก่อนนะครับ ดับเกลื่อนสยองคาพื้นที่ดินและซากตึกปรักหักพังที่พวกเขาหลบซ่อนตัวอยู่นะครับและยังมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับในเมืองคานยูนิสที่หน่วยคอมมานโดของกองพลน้อยของกองทัพอิสราเอลตรวจพบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองคานยูนิสนะครับ จึงได้ส่งพิกัดให้กองทัพอากาศอิสราเอลยิงจรวดยิงระเบิดมาโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณดังกล่าวจนทำให้ดับเกลื่อนดับสยองคาที่ดินและคาซากตึกปรักหักพังที่ฮามาสประจำการอยู่นะครับ เป็นปุ๋ยในพื้นที่ดินแดนของฉนวนกาซาต่อไป จากการที่มาทำไม่ดีกับประเทศอิสราเอลก่อน ก็ต้องถูกทหารอิสราเอลกวาดล้างแบบนี้ ดับเกลื่อนสยองไปรายงานตัวกับมัจจุราชหรือโยบาลต่อไปนะครับ จากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ฮามาสเหิมเกริมนะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอที่พวกเขาใช้จรวด RPG โจมตีใส่ทหารอิสราเอลนะครับ โดยเฉพาะโจมตีใส่ยานเกราะรถถังของทหารอิสราเอลนะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นพลาดไปนิดเดียวนะครับที่เป็นเป้านิ่งให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเล่นงานจนได้นะครับ โดยจากการสู้รบนี้ก็ฮามาสยิง RPG โจมตีใส่รถถังเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลนะครับ แต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็มีรถถังเมอร์คาว่าที่มียานเกราะหนาอยู่พอสมควรนะครับ ไม่สามารถทำอะไรยานเกราะรถถังของทหารอิสราเอลได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ RPG ของฮามาสที่จะบอกว่าแทบจะเจาะเกราะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าไม่เจาะจุดอ่อนของรถถังเมอร์คาว่าของอิสราเอล แต่งานนี้ถ้า RPG เข้าจุดอ่อนของรถถังยานเกราะของอิสราเอลก็อาจจะมีบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่ยังไงก็มีเกราะหนาอยู่นะครับคาดว่าทหารอิสราเอลไม่เป็นอะไรมากแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเกราะรถถังที่หนาคุ้มครองชีวิตพวกเขาได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้นะครับ และต้องรายงานจุดที่มองไม่เห็นหรือตรวจการหาฮามาสไม่เจอหรือต้องสงสัยว่ามีฮามาสอยู่ ให้กองทัพอากาศอิสราเอลมาชิงโจมตีก่อนน่าจะดีกว่านี้นะครับ ดีกว่าเป็นเป้านิ่งให้ RPG ของฮามาสมาเล่นงานแบบนี้ ก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้เหล่าทหารอิสราเอลปกป้องชาติบ้านเมือง และกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลโดยเร็วด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไป ขอบคุณมากครับ